สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่านวันนี้เดียนจะพาทุกท่านไปทำการขัดตาไฟหน้ารถด้วยครีมทากันยุงนะคะ อันนี้ไม่ขอระบุยี่ห้อเด้อเขาไม่ได้ให้สปอนเซอร์ค่ะ อันดับแรกเราก็เอาครีมทากันยุงนี่แหละค่ะมาป้ายที่ตาไฟหน้านะคะ หลังจากนั้นก็ถูๆขัดๆถูๆไถๆไปนี่แหละนะคะ ถูไปถูมาเผื่อได้ลอตเตอรี่สักคู่สองคู่นะคะ ก็ถูไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า หลังจากที่เราขัดๆถูๆอยู่นี้ ไฟหน้าจะใสสะอาดขึ้นจริงหรือเปล่านะ เท่าที่เราดูนะคะ เท่าที่เดียนดูเนี่ย เจ๊พาดูเนี่ยนะคะ ก็ รู้สึกว่ามันจะเป็นคราบดำๆขึ้นมาอยู่นะคะ เมื่อเราครีมทากันยุงทาเข้าไปขัดเข้าไปขัดขัดนวดๆถูๆเนี่ยนะคะ เห็นไหมมันจะมีคราบดำๆเหลืองๆติดนิ้วออกมานะคะ ก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็น อันนี้เป็นการขัดรอบแรกนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้ดูนะคะว่าการขัดรอบแรกเนี่ยขัดประมาณ1 นาทีกว่าๆเนี่ยนะคะ มันจะใสขึ้นมาแค่ไหน เดี๋ยวรอคลิปเต็มนะคะ คลิปเต็มมีให้ FC ได้ดูแน่นอนนะคะ จะขัดทั้ง2ซอง3ซองเลยแหละนะคะ มันจะออกไม่ออกนะคะ อันนี้เป็นการขัดรอบแรกเป็นยังไงบ้างคะ เมื่อเราเทียบด้านซ้ายกับด้านขวานะคะ ก็รู้สึกว่ามันใสขึ้นมานิดนึงนะคะ ใสขึ้นมาอยู่นะคะ ก็ถือว่าสามารถขจัดคราบ เขม่าจากภายนอกได้นะคะ นี่ก็ใสขึ้นมาอยู่นิดนึงค่ะ รอชมคลิปเต็มค่ะ